สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูฟ้าค่ะ
ครูกันค่ะ
พบกับเราในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยอะไรคะครูกัน
เสริมประสบกา รณ์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยฝนจ๋า
ฝนจ๋า วันนี้เรามาสนุกสนานมากเลยนะคะชุ่มฉ่ำเหมือนกับน้ำฝนที่ตกลงมา
ใช่แล้วค่ะคุณฟ้า ว้าว
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับฝนนะคะ
ค่ะ
คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆไปเต้นออกกำลังกายกันค่ะ
ว้าววันนี้คุณฟ้ามีเพลงอะไรมาฝากเด็กๆคะ
เพลงฉันคือเมฆค่ะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆไปแปลงร่างเป็นก้อนเมฆแล้วไปเต้นตามเพลงกันเลยค่ะ
ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อย ที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็น ฉันเย็นฉันจึงเข้ามา เข้ามารวมตัวกัน มาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ
ฝนจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ น้ำถูกแสงอาทิตย์ส่อง ก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำหรือละออง จากนั้นจะลอยขึ้นไปจับตัวกันเป็นก้อน รวมกลุ่มเป็นเมฆฝน พอเมฆรวมตัวกันมากขึ้น หนักมากขึ้น อากาศก็ไม่สามารถพยุงละอองน้ำไว้ได้ น้ำก็จะตกลงมาสู่พื้นดิน หรือที่เราเรียกว่าฝนตก และกระบวนการเกิดฝนก็จะวนเป็นเช่นนี้เสมอ
นี้ครูฟ้ามีการทดลองเกี่ยวกับฝนมาให้เด็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครูกันเป็นการทดลองดูละอองน้ำค่ะ
ค่ะ ว้าว น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะครูฟ้า
อ่ะ ถ้าเด็กๆตื่นเต้นอย่างนี้แล้วครูฟ้าคะขอแนะนำอุปกรณ์ที่เด็กๆจะต้องเตรียมนะคะ ไปทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูค่ะหนึ่งคืออะไรคะครูกัน
หนึ่งก็คือถุงแกงร้อนค่ะ
ค่ะสองน้ำนะคะ น้ำเปล่าค่ะ
และสามปากกาเมจิกค่ะ
ถูกต้องค่ะ ถ้าเตรียมอุปกรณ์พร้อมครบหมดแล้วไปทำกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
คุณครูนะคะใช้ถุงซิปล็อกแทนถุงร้อนนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่มีถุงซิปล็อกก็ใช้ถุงแกงร้อนที่บ้านได้เลยค่ะ โดยคุณครูจะเริ่มวาดท้องฟ้าก่อนเลยนะคะ ลงสีด้วยปากกาเมจิก ค่ะ เอาน้ำเปล่าเทลงไปในถุงซิปล็อก แต่ถ้าเด็กๆอยากจะเห็นน้ำชัดเจน เด็กๆก็อาจจะใช้สีผสมอาหารนะคะ หยดลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าบ้านใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ เด็กๆเช็คถุงให้เรียบร้อยก่อนนะว่ารั่วหรือเปล่า เพราะถ้ารั่วขึ้นมานะคะ มันจะหกเลอะเทอะได้ อ่า แล้วก็เทน้ำลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ปิดถุงให้สนิท ถ้าเป็นถุงร้อนเด็กๆก็อาจจะพับแบบนี้แล้วใช้ไม้หนีบหนีบนะคะ แต่คุณครูเป็นถุงซิปล็อกไม่ต้อง จากนั้นเอาไปทำอะไรต่อ เอาไปตากแดดไว้ข้างนอกค่ะครูการคะในวันที่มีฝนตกลงมา
ค่ะ
ถ้าเราอยากจะออกจากบ้าน เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรป้องกันฝนคะ
อุปกรณ์ที่ป้องกันฝนนะคะ ก็ได้แก่เสื้อกันฝนค่ะ แล้วก็มีอันนี้ค่ะคุณฟ้า
ร่ม
อ่าถูกต้องค่ะร่มแล้วก็
แล้วอะไรอีกคะ
รองเท้าบูทค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปแต่งตัวกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
นี่ค่ะ เราก็แต่งตัวนะคะ ด้วยอุปกรณ์กันฝนแล้วค่ะ มีอะไรบ้างคะครูกัน
ก็มีเสื้อกันฝนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี
แล้วก็มีร่มค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปเรียนรู้เรื่องอื่นๆต่อได้เลยค่ะ สัตว์ที่มักจะพบในฤดูฝนมีอะไรบ้างคะครูกัน
ก็มีกบค่ะ แล้วก็มียุงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หนูค่ะ
ค่ะ สัตว์สามชนิดนี้เรามักจะพบได้บ่อยๆในฤดูฝนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ประโยชน์ของฝนมีอะไรบ้างคะคุณฟ้า
กำเนิดแหล่งน้ำค่ะ ที่เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำค่ะ
อ๋อ
นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นน้ำดื่มเอาไว้ให้ทั้งคนและสัตว์ไว้ใช้ดื่มแล้วก็ไว้ใช้อีกด้วยค่ะ
ก็คือเป็นน้ำดื่มน้ำใช้ใช่ไหมคะคุณฟ้า
ใช่ค่ะ แต่ว่าสมัยนี้เด็กๆจะดื่มน้ำฝนโดยตรงไม่ได้นะคะ ต้องผ่านการกรองก่อนค่ะกรองเอาเชื้อโรคออก
ใช่ค่ะ เพราะว่า อาจจะมีเชื้อโรคแล้วก็สารเคมีต่างๆปะปนมาได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโทษของฝนค่ะ มีอะไรบ้างคะครูกัน
โทษของฝนนะคะ ก็คือถ้าฝนตกเยอะๆเนี่ย น้ำของเราก็จะท่วมนะคะ
อ๋อ น้ำจะท่วมนั่นเอง
ต้องค่ะ
เพราะว่าระบายไม่ทันใช่ไหมคะ
แล้วก็ ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเด็กนะคะ ไปยืนตากฝนก็อาจจะไม่สบายได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าเด็กๆเผลอเปียกฝนแล้วไม่รีบอาบน้ำและสระผมนะคะ เด็กๆก็จะไม่สบายได้ค่ะ
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดน้ำท่วม สัตว์ที่อาศัยอยู่ใต้ดินก็อาจจะหนีขึ้นมา แล้วก็แอบเข้าบ้านเราแล้วก็เกิดอันตรายได้ค่ะ
อ๋อ บางทีอาจจะเป็นสัตว์ที่มีพิษใช่ไหมคะคุณฟ้า
ใช่เลยค่ะ พวกงูตะขาบแมงป่องค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ฟ้าผ่าค่ะ ฟ้าร้องฟ้าผ่า เด็กๆต้องระวังด้วย อย่าไปอยู่กลางแจ้งนะคะ
ต้องค่ะต้องรีบเข้าบ้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับฝนแล้วก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษของฝนนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเด็กๆก็ได้ทำการทดลองดูละอองน้ำไปด้วยอ่ะคุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ
ใช่
ส่งภาพนะคะ ร่วมสนุกกับคุณครูก็คือแฟชั่นชุดกันฝน ของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ใส่แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูในไลน์กลุ่มนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูฟ้าและครูกันนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย